พระตถาคตบอกว่าผู้สำรวมอินทรีย์เป็นผู้ไม่ประมาท สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ การเอาจิตมาตั้งไว้อยู่กับกายก็เรียกว่าสำรวมอินทรีย์แล้ว ถ้าเราไม่สำรวมอินทรีย์จิตย่อมเกลือกกลั้วในรูป อันเป็นวิสัยอันจะพึงรู้แจ้งด้วยจักษุ เมื่อจิตเข้าไปเกลือกกลั้วแล้วปราโมทย์ย่อมไม่มี เมื่อปราโมทย์ไม่มีปิติย่อมไม่มี เมื่อปิติไม่มีสุขก็ไม่มี เมื่อสุขไม่มีจิตก็ไม่ตั้งมั่น เมื่อจิตไม่ตั้งมั่นธรรมทั้งหลายย่อมไม่ปรากฏ เมื่อธรรมทั้งหลายไม่ปรากฏภิกษุนั้นย่อมถึงซึ่งการนับว่าเป็นผู้อยู่ด้วยความประมาทโดยแท้ ให้เราจับประเด็นให้เข้าใจว่าประมาทคืออะไร ประมาทคือการส่งจิตออกนอกไม่สำรวมจิตอยู่กับกายของเรา ถ้าเราสำรวมจิตอยู่กับกายของเราแล้ว ไม่ว่าอารมณ์อะไร ก็เข้ามากระทบจิตใจของเราไม่ได้ พระองค์จึงบอกว่าขณะที่เราสำรวมจิตอยู่กับกายเรียกว่าเธอนั้นนำความพอใจไม่พอใจในโลกออกเสียได้แล้ว และเธอนั้นกำลังได้ซึ่งอมตะธรรมที่พระองค์ตรัสว่า ผู้ใดบริโภคกายคตาสติ ผู้นั้นชื่อว่าบริโภคอมตะธรรม ผู้ใดซ่องเสพให้มากซึ่งกายคตาสติ ผู้นั้นชื่อว่าซ่องเสพอมตะธรรม กายคตาสติอันชนเหล่าใดหลงลืม อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นหลงลืมแล้ว ถ้าเราลืมกายคตาสติ เราก็ลืมอมตะธรรมเหมือนกัน กายคตาสติอันชนเหล่าใดเบื่อแล้ว อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นเบื่อแล้ว ถ้าเราเบื่อการตั้งจิตอยู่กับกาย นั่นก็แสดงว่าเราเบื่ออมตะเหมือนกัน อมตะคือความไม่ตาย อมตะคือวิมุตติ อมตะคือนิพพาน เป็นชื่อแทนวิมุตติหรือนิพพาน เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการธรรมะที่เข้าถึงความไม่ตาย เอาชนะความตายได้ ก็ให้ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ